สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาพูดคุยเนาะ ขัดด้วยการพูดคุยนะคะ ขัดจังหวะด้วยการพูดคุยหลังจากที่ได้สอนเสื้อตัวต้นแบบสีเขียวไปแล้วนะคะ ตัวต้นแบบสีเขียว แต่ตัวที่ครูสอนเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูเนาะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบต้องต้องต้องอธิบาย ทั้งสองตัวว่างั้นเถอะ <laughs> หรือว่าใครดูแล้วยังงง จริงๆแล้วมันเป็นลายไม่ยากนะคะวิดีโอคลิปนี้ครูครูลงต่อจากลายพัดเล็กที่ครูสอนไปอะเนาะนะคะทีนี้จะมีเพื่อนๆหลายคน ถามครูว่าครูคะถ้าสมมติว่าหนูตัวเล็กหนูครูสอนเสื้อรอบอกประมาณสี่สิบอ่ะสมมตินะอันนี้สมมตินะต้นแบบครูสอนเสื้อรอบอกประมาณสี่สิบแต่รอบอกของหนูอะแค่สามสิบสี่หรือสามสิบหกนะคะวิธีแรกเลยครูไม่อยากจะสอนให้ว่า ให้ลดจำนวนดอก นะคะเพราะถ้าสมมติว่าลดจำนวนดอกถ้าครูไม่ได้สอนทีละ ไม่ได้สอนทีละแถวเราก็จะจะทำให้งงนะคะในการคำนวณบางครั้งครูบอกวิธีการคำนวณไปแล้วหลายๆคนก็ยังงงนะคะก็ยังคงใช้วิธีถักตามครูทีละแถวว่าอย่างนั้นเถอะนะคะก็จะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ วิธีแก้ง่ายๆเลยนะคะวิธีง่ายๆเลยถ้านะคะถ้าต้นแบบครูใช้ไหมเส้นใหญ่ นะถ้าครูถักรอบอกประมาณสี่สิบขึ้นไปเนี่ยครูใช้ไหมเส้นใหญ่ ให้คุณไปใช้ไหมเส้นเล็กแล้วถักตามที่ครูสอน นะคะคุณก็จะได้ไซส์ที่มันเล็กที่มันเล็กกว่าต้นแบบนึกออกไหมอันนี้คือวิธีง่ายๆเลยนะถ้าสมมติว่าครูสอนเอ่อ ไหม ที่ใช้เป็นต้นแบบเนี่ยประมาณเบอร์ยี่สิบหรือเป็นเส้นอ้วนซึ่งเป็นเส้นใหญ่นะคะ คุณตัวเล็กกว่าคุณตัวเล็กกว่าที่ครูสอนเนาะก็ให้ใช้ไหมเส้นเล็กอันนี้คือง่ายที่สุดง่ายที่สุดแล้วนะคุณก็ไปใช้เส้นสิบหกหรือเส้นสิบแปดแล้วก็ถักตามครูนั่นแหละนะคะขณะที่ออกมามันก็จะเล็กกว่าครูแน่นอนเพราะว่าลักษณะของ ชิ้นงานมันก็ขึ้นอยู่กับตัวตัวด้ายด้วยนะคะอันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆลองทำดูนะคะถ้าทำแล้วมันโอเคเราก็ใช้วิธีแบบนี้ไปเรื่อยๆง่ายไหม <laughs> นะคะแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าใครจะใช้ใครจะใช้วิธีอื่นๆนะเดี๋ยวคอยเป็นวีโอถัดไปแล้วกันถ้าใครจะใช้วิธีอื่นๆนะคะซึ่งวิธีอื่นๆมันก็ตรงมันมันมันก็จะแบบ มันก็จะตรงตรงข้ามกันอีกแหละ ถ้าครูใช้ไหมเส้นเล็ก ถ้าใครรอบอกใหญ่คุณก็ใช้ไหมเส้นใหญ่ อันนี้ทำลองดูก่อนนะ เพราะว่าครูคิดว่ามันง่ายที่สุดแหละนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอต่อไปดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งบางครั้งเรามองข้ามไปเนาะ เจอกันวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ